เพราะหนังโรงแม่งหายเกลี้ยงเลย เรื่องนี้มันดีไหมครับ เรื่องนี้มันดีไหมครับพี่ ต้องมาพรุ่งนี้ซีซั่นต่อไปต้องมาพรุ่งนี้นะ ต้องพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้โหรักธนาคารยิ่งชีพ สวัสดีครับ อยู่กับผมยนากรสตูดิโออีกแล้วนะครับ แล้วก็อยู่กับช่วง Netflix Review ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยผมจะมุ่งไปทาง Netflix เลยนะฮะ เพราะหนังโรงแม่งหายเกลี้ยงเลย ไม่เหลือเลยนะครับ จากสถานการณ์โควิดนะครับ ก็อยากฝากทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับ ว่าขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ทุกคันนะครับ อยู่บ้านหาอะไรดูกันไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงหนังเรื่องราคาซาดิบาเพลหรือก็คือ Money Heist ซีซั่นที่สี่ครับ เรามาพูดถึงเรื่องนี้กันก่อน ว่าเรื่องนี้เนี่ยแบ่งคนดูออกเป็นสองกลุ่มอย่างชัดเจนครับ กลุ่มแรกนะครับก็คือคนที่ดูมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งแล้ว แล้วก็ไล่ดูไล่ดูไล่ดู จนมาถึงซีซั่นสี่ครับ กับอีกกลุ่มหนึ่งที่ช่วงนี้เนี่ยแน่นอนครับว่าอยู่บ้านกันเยอะครับทำให้ไอ้ Money Heist เนี่ยมันเด้ง feed ขึ้นมา ก็เลยสงสัยกันว่าหนังเรื่องนี้มันดีจริงไหมก็คือกลุ่มคนที่ยังไม่ได้ดูตั้งแต่ซีซั่นแรกครับ แล้วก็จะมีคำถามมากมายที่ผมยังเห็นอยู่ในกลุ่มนะครับว่าแบบเรื่องนี้มันดีไหมครับ เรื่องนี้มันดีไหมครับพี่ อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับสำหรับคนที่ดูรีวิวของผมว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ดีนะครับ เป็นหนังที่ดีแล้วก็ติด top rate ของซีรีส์ Netflix ที่ดีอีกเรื่องเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นซีรีส์ที่ผมเนี่ยจับตาจับตาดูมากแบบโหต้องมาพรุ่งนี้ซีซั่นต่อไปต้องมาพรุ่งนี้นะ ต้องพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ และก่อนที่เราจะเข้าในการรีวิวความรู้สึกของซีซั่นที่สี่นะครับ ต้องบอกก่อนว่าจะมีการเปิดเผยเนื้อเรื่องเล็กน้อยนะครับผมใครที่ไม่ชอบใจเนี่ยก็ปิดไปก่อนได้นะครับ แต่ไม่ได้เยอะอะไรขนาดครับ นิดเดียวนิดเดียวจริงนิดเดียวขอพูดนิดเดียวนะครับ จะไม่เป็นการ spoil หัวข้อใหญ่ๆของเรื่อง หรือว่าสิ่งที่เรื่องเนี่ยเขาจะเก็บไว้เซอร์ไพรส์เนี่ยผมจะไม่ spoil นะครับ เรามาเริ่มมันเลยนะครับผมต้องขออนุญาตย้อนกลับไปซีซั่นที่สามครับ เราจะเห็นว่าหัวหน้ากลุ่มนะครับไอ้แว่นเนี่ยแว่นนะครับเขาโดนจัดฉากว่าแฟนของเขาได้โดนยิงตาย แว่นเนี่ยก็เลยโกรธจัดฮะระเบิดโทสะสั่งพวกของเขาในธนาคารกลางเนี่ยให้ยิงระเบิดใส่รถตำรวจครับทำให้จากกลุ่มปล้นที่เป็นสันติวิธีนะครับ กลายเป็นสงครามขนาดย่อมกลางเมืองครับ เขาจะไม่ยึดสันติวิธีอีกแล้ว นี่ก็คือสงครามครับ จบในซีซั่นที่สามครับ เรามาเริ่มซีซั่นที่สี่กันเลยกับการรีวิวว่าความรู้สึกเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ อย่างแรกเลยก็คือความมีเหตุผลของตัวละครครับ ต้องบอกว่าตัวละครที่หลาย ๆ คนพูดถึงนะฮะ อย่างโตเกียวครับ เป็นตัวละครที่หลาย ๆ คนบอกว่าน่ารำคาญ เป็นตัวปัญหาของกลุ่มในซีซั่นที่ผ่านมาว่าจะเป็นหนึ่ง สอง สาม โตเกียวโดนคนเดียวเลยครับ แต่ก็มีหลาย ๆ คนที่โดนด้วยนะฮะ แต่ว่าโตเกียวเนี่ยจะโดนหนัก ๆ สุดคนเดียวเลย ทีนี้ในซีซั่นสี่ครับ ต้องบอกว่าเขาแก้ปัญหาตัวละครโตเกียวได้ดีครับ มีความมีเหตุผลมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรขนาดนั้นครับ แต่มันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายลงได้ว่าตัวละครนี้มันน่ารำคาญน้อยลง แล้วก็คนในกลุ่มเนี่ยต้องเรียกว่าน่ารำคาญน้อยลงหลายๆคนเลยครับ เพราะตัวละครในกลุ่มแต่ละตัวนะครับ มันจะเป็นตัวละครที่มี character ที่ชัดเจน คือมีนิสัยเป็นของตัวเองแล้วไม่ค่อยฟังใครฮะ เพราะมันเป็นกลุ่มปล้นที่แบบจับคน ตอนแรกก็คือจับคนที่ไม่รู้จักกัน จับคนที่ เป็นเอ่อพวกโจรเนี่ยมาช่วยกันนะฮะทำให้มันไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรที่แบบแน่นแฟ้นขนาดนั้นหลายๆคนก็จะมีความสงสัยมีความไม่ชอบหน้ากันอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ครับ ทำให้ซีซั่นนี้เนี่ยเขาแก้ปัญหาโดยการทำให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมมือกันได้ด้วยเหตุการณ์บางอย่างครับ แต่ผมจะไม่บอกว่าเป็นเหตุการณ์อะไรนะครับ เพราะมันสำคัญมากๆ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงจุดต่อไปเลยครับ ก็คือ สิ่งที่ผมค่อนข้างชอบนะครับ ก็คือมันจะเป็นการแบ่งฝั่งของกลุ่มปล้นกับคนกลุ่มอื่นอย่างชัดเจน กลุ่มปล้นนี่คือจะปล้นไปเลยฮะ ไอซีซั่นสี่เนี่ย ไอคนที่แม่งไม่เห็นด้วยก็คือไม่เห็นด้วยจริงๆ ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้มีการเปิดเผยนะครับ ก็คือรปภที่โดนจับเป็นตัวประกันของซีซั่นที่แล้วครับ ก็คือมันเป็นรปภครับ ถ้าเราคิดในภาพจริงๆ หรืออาจจะเป็นของต่างประเทศนะฮะ มันก็ต้องมีคนกลัวตายบ้างป่ะ แต่รปภของเรื่องนี้คือโหกูเป็นรปภกูต้องกูต้องไม่ให้มันปล้นธนาคารให้ได้ แม่งไม่กลัวตายเลยฮะ แม่งแบบโอ้โหรักธนาคารยิ่งชีพ ทีนี้นะมันก็เลยเกิดความเข้มข้นขึ้นแบบงงๆนะฮะ เพราะว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็มีหน้าที่ของมันที่ชัดเจนนะครับทำให้ผมชอบจุดๆนี้มากๆ และก็ในซีซั่นที่สี่เนี่ยปกตินะครับในซีซั่นหนึ่ง สอง สาม เราจะเห็นว่าเขาแบ่งฝ่ายอย่างชัดเจนว่าหนึ่งคือตำรวจ สองคือกลุ่มปล้น แต่ในซีซั่นที่สี่เนี่ยผมชอบยกขยายสเกลขึ้นไปอีก มันมี ขั้นตอนมีคนนอกเข้ามาเกี่ยว แล้วก็มีกลุ่ม หรือว่าคนบางคนนะครับที่แยกออกไปมีหน้าที่ของตัวเอง ซึ่งผมชอบจุดนี้มากๆนะครับ และมันทำให้หนังเนี่ยเข้มข้นมากขึ้นมากจริงๆนะครับ และในซีซั่นที่สี่เนี่ยต้องบอกว่าความเข้มข้นเนี่ยมันมีแต่ตอนแรกยันตอนสุดท้ายเลย ไม่ว่าจะเป็นแผนซ้อนแผน แผนที่ขึ้นเกิดขึ้นมาเพื่อรับมือ แผนของแว่น แผนของตำรวจ หรือการโยงออกไป ไกลโพ้นฮะ ต้องบอกว่าโอ้โหจะพูดว่าเข้มข้นอีกแล้ว ต้องบอกว่าซีซั่นที่สี่เนี่ยมันเข้มข้นจริงๆฮะ และก็อยากให้ลองไปหารับชมกันดูนะครับผม ทีนี้ก็จะมาพูดสรุปโดยรวมของซีซั่นที่สี่นะครับ ว่าเป็นหนังที่ดีครับ และใครที่ยังไม่เคยดูเนี่ย ก็อยากให้ลองไปไล่ดูในซีซั่นแรกมาเลยนะครับ ทุกคนจะมีความสุขกับซีรีส์เรื่องนี้มากๆ จะ La Casa de Papel หรือว่า Money Heist ซีซั่นที่สี่ครับผม ก็วันนี้นะครับยานากรสตูดิโอขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ฟังไหนวะ กดไลค์นะครับ แล้วกด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามผลงานต่อไปด้วยนะครับ